สวัสดีครับ ไปลุยงาน หลังจากหยุดมา2 วันครับ ฝนตกนะ วันนี้ก็ไม่ตกครับ เดี๋ยวไปเก็บงาน ข้าวก็หว่านไว้แบบ หลายวันแล้ว ฝนตกก็เลยทำไม่ได้ครับ หว่านไว้สองเจ้า วันนี้เดี๋ยวไปเก็บให้เขา ตากฝนมา2 วันแล้วครับ2-3 วันแล้ว วันนี้ก็ครึ้มๆนะ ไม่รู้จะมาอีกไหม วันก่อนตกทั้งวันเลยนะ ตรงนี้เริ่มขึ้นแล้ว อันนี้ที่เรามาปั่นให้นะ ดูน้ำครับ เจ้านี้ใช้รถไถเล็ก เนี่ยรถไถเล็กหว่านเอาเลยนะ ไถรอบเดียวจบ นี่ครับ ผลงานก็ใช้ได้นะ โอ้ ดูน้ำ โอ้ เต็มมานี่เลยนะ น้ำขังเต็มเลย อันนี้เขาหว่านแล้วนะ ถ้าขังนานก็ข้าวเปื่อยหมดนะ ข้าวมันเน่าครับ มันไม่ขึ้นนะ ข้าวก็จะเสียหาย อันนี้ผลงานเรา แต่ที่เรามาปั่นครับ สองแถวนี่ อันนี้น้ำไม่ขังก็มีสิทธิ์ขึ้นนะ นี่นานี่ที่หว่านข้าวไว้นะ แล้วฝนตกครับ เนี่ย ก็รอ รถเรานี่แหละ แต่ว่ามาปั่นไม่ได้ฝนตก หว่านไว้2-3 วันแล้ว ฝั่งนี้เราก็ปั่นนะ อันนี้ปั่นวันฝนตกพอดีนะ ปั่นเสร็จก็ฝนตกตอนเย็น ฝั่งนี้ก็รอดตัวไป แต่ฝั่งนี้แหละ หว่านข้าวไว้แล้ว เจ้านี่หว่านก่อนเพื่อนนะ ดูครับสวยเลยนะ ฝนตกเขาก็ไม่หวั่นนะ ข้าวสูงแล้ว หว่านแบบตอนแห้งๆเลยนะ ดูพอดีของเขาเลย เนี่ยดูน้ำมาก็พอดีเลย เจ้านี้ก็ทำถูกทุกปีนะ อันนี้ที่เรามาปั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูหน้างานเราวันนี้ นี่นะหน้างานเรา หว่านข้าวไว้แล้ว2-3 วันแล้ว ดูน้ำ โอ้แฉะทุกนาเลย ตรงนี้ก็ใช่นะ ที่ป๋าตู้ลอกครับ วันนั้นก็ปั่นได้ช่วงต่ำๆ นะ ฝั่งน้ำฝั่งโน้น ปั่นยังไม่เสร็จ ฝนมาพอดีเลย วันนี้ก็นี่ครับ เริ่มจากตรงนี้แหละ ไล่ไปโน่นครับ โอ้โห เห็นงานแบบนี้แล้วท้อเลยนะ มันทำยาก โอเค เดี๋ยวผมลุยงานก่อนนะครับ งานเข้าแล้วครับ ตา งานเข้าแล้ว ดูครับ โอ้โห ติดคานแล้วครับ ไปไม่ไหวแล้ว เนี่ย ติดแล้ว โอ้โห นาลอกครับ รอบเมื่อกี้มันเริ่มจะไอ้นี่แล้วนะ เริ่มแบบลงลงลงไปแล้ว พอมาอีกรอบนี่ อยู่เลย โทรบอกป๋าตู้แล้วครับ โทรบอกคนลอกนะให้มาดึง เดี๋ยวป๋าตู้จะประสานงานให้ครับ เราจะได้รถป๋าแพงมาดึง ไอ้ยันมาคันใหม่นะ ฝั่งโน้นก็น่าจะไม่เป็นไรครับ ฝั่งโน้นมันลอกนิดเดียวนะ ฝั่งโน้นมันลอกตื้นๆ แต่ฝั่งนี้อาจจะลอกลึก แต่ฝั่งลึกๆ ฝั่งโน้นก็ดินแข็งนะ ตีจนจะไม่เข้านะ ก่อนฝนตกเนี่ยโห ตีไม่เข้าเลย แต่เนี่ยมาตีหลังฝนตกก็ตีเข้าอยู่ พอดูได้นะ แต่มาตรงนี้ครับ ติดแหง็กเลย เดี๋ยวนั่งรอครับ รอป๋าตู้ก่อน ป๋าตู้ก็เอาแมคโครไปแล้วนะ ปกติแมคโครจะจอดตรงนี้แหละ เอาไปไม่กี่วันเองเนี่ย เขามาเก็บงานลอกให้หมดตรงนี้ก็เอาไปนะ แกเดินไปเลยนะ เดินแมคโครไปนู่นเลย อ่ะ นี่ครับ มุมมองข้างล่าง เหมือนจะจมไม่เยอะนะ แต่ว่ามันติดคานครับ คานมันนั่งดินแล้ว มันไปไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวรอพระเอกมาช่วยครับ